คนโกหกจับยังไง เทคนิคที่นักสืบใช้แต่คุณก็ใช้ได้เหมือนกันเคยสงสัยไหมว่าคนตรงหน้า พูดจริง หรือ โกหก ถ้าคำตอบนั้นสำคัญกับคุณมาดูเทคนิคง่ายๆที่ดีบียังใช้หนึ่งสังเกต การเล่าเรื่องย้อนกลับถ้าคุณสงสัยใครโกหกลองให้เขา เล่าเรื่องย้อนหลัง ดูคนพูดความจริงจะจำได้แม่น เพราะเขาผ่านมันมาแต่คนโกหก จะเริ่มสับสน เพราะเขาแต่งเรื่องมาสดๆตัวอย่าง เมื่อวานเจออะไรบ้าง อืม ตื่นนอนตอนประมาณแปดโมงแล้วก็ไป กลับเล่าตะกุกตะกัก ทั้งที่ควรจำได้ง่ายๆสอง จ้องตาแต่อย่าเพิ่งเชื่อ คนโกหกยุคใหม่รู้ว่า หลบตาจะดูไม่น่าเชื่อบางคนเลย จ้องกลับเพื่อให้ดูจริงใจ แต่นั่นแหละคือสัญญาน่าสงสัย ถ้าจ้องแบบนิ่งเกินธรรมชาติ หรือไม่กระพริบตานานเกินไปนั่นอาจไม่ใช่ความจริงสามตอบคำถามก่อนฟังจบนี่คือพฤติกรรมของคนที่เตรียมโกหก เพราะเขาคิดมาแล้วว่าจะพูดอะไรแต่พอคุณเปลี่ยนคำถามนิดเดียว เขาจะเริ่มงง และติดขัดสิใช้คำพูดเยินเยอะพูดซ้ำไม่จำเป็นเช่น ผมไม่ได้ทำจริงๆครับ ผมยืนยันเลย ผมสาบานอ ผมไม่โกหกแน่นอน ผมไม่ได้ทำนะครับ ย้ำเยอะเกินเหตุ ทั้งที่ควรพูดแค่ว่า ผมไม่ได้ทำการพยายามโน้มน้าวส่อแววปกปิดอะไรบางอย่างห้ามือกับหน้าไม่ตรงกัน เช่นพูดว่า ดีใจ แต่หน้าดูเครียดหรือพูดว่า ไม่โกรธเลย แต่กำหมัดแน่น การแสดงออกขัดแย้งกันแบบนี้อารมณ์ที่ไม่จริงใจทริคเสริม ถามคำถามง่ายๆก่อนเพื่อดูเบสไลน์ก่อนถามคำถามสำคัญให้ถามเรื่องง่ายๆที่อีกฝ่ายพูดจริงสังเกต จังหวะน้ำเสียงท่าทางไว้แล้วเปรียบเทียบตอนที่เขาเริ่มโกหกคุณ จะจับความแตกต่างได้ง่ายขึ้นโลกทุกวันนี้ไม่ได้ต้องจับโจรอย่างเดียวแต่ต้องจับความจริง ให้ได้ด้วยคุณอาจไม่ใช่นักสืบแต่คุณจับโกหกได้ถ้าคุณรู้จังหวะที่คนพูดผิดธรรมชาติ